พิสูจน์นรกสวรรค์เรื่องจริงหรือนิทาน เรื่องของนรกสวรรค์ก็เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยนะค้างคาใจ ในยุคนั้นเองเนี่ยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อยู่คนหนึ่งก็ชื่อว่าหลวงจบกระบวนยุทธเป็นพ่อตาของนายกรัฐมนตรีในยุคนั้นคือจอมพลถนอมกิตติขจร หลวงจบเนี่ยก็อยากจะทดสอบวิชาเนี่ยของหลวงปู่ก็เลยเดินทางมาหาท่านนะที่วัดปากน้ำมาถึงก็มากราบพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ถามว่ามีธุระอะไรหลวงจบก็เล่าให้หลวงปู่ได้ฟังว่าพ่อของโยมเนี่ยตายไปยี่สิบกว่าปีแล้วหลังจากตายไปแล้วเนี่ยนะเข้าฝันก็ไม่มาเนี่ยคือหายเงียบไปเลยตายไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยไปดีไปร้ายอย่างไรอยากจะให้หลวงพ่อเนี่ยคือหลวงจบเขาเรียกหลวงปู่นะในยุคนั้นเนี่ยเรียกว่าหลวงพ่ออยากให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยดูให้หน่อยว่าพ่อของโยมเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยนะอยู่ไหนอย่างไรหลวงปู่สดท่านก็เรียกแม่ชีที่เข้าถึงธรรมะภายในเนี่ยที่เป็นลูกศิษย์ของท่านเนี่ยนะมานี่เขาเรียกว่าแม่ชีทำวิชาเรียกมาปุ๊บก็บอกว่าอ่ะแม่ชีเนี่ยนะให้ไปดูให้เขาหน่อยว่าพ่อเขาเนี่ยตายแล้วเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ไหนเนี่ยทีนี้หลวงปู่ท่านก็บอกว่าให้ไปดูข้างบนก่อนก็คือให้ไปดูบนสวรรค์ก่อนเนี่ยเพราะว่าตายไปหลายปีแล้วแม่ชีก็นั่งหลับตาค้นไปเนี่ยใช้ธรรมะภายในนะค้นไปปรากฏแม่ชีนั่งหลับตาไปครู่หนึ่งลืมตามาบอกหลวงปู่ว่าไม่มีเจ้าค่ะข้างบนเนี่ยไม่มีหลวงปู่ท่านก็บอกว่าอ่ะถ้างั้นไปดูข้างล่างแม่ชีก็หลับตาต่อนิ่งๆค้นไปต่อลืมตามาบอกหลวงปู่ข้างล่างก็ไม่มีเจ้าค่ะทีนี้หลวงปู่ท่านก็บอกกับแม่ชีว่าอ่ะมันยังไงนะข้างบนก็ไม่มีข้างล่างก็ไม่มีมันต้องมีสิให้ลงไปดูให้มันลึกๆหน่อยข้างล่างเนี่ยนะค้นลงไปให้มันลึกๆหน่อยแม่ชีก็หลับตาใหม่เนี่ยนะค้นลงไปให้ลึกลงไปกว่าเดิมครู่หนึ่งแม่ชีลืมตาขึ้นมาบอกหลวงปู่ว่าเจอแล้วเจ้าค่ะโอ้โหอยู่ลึกเลยหลวงปู่ท่านก็ถามว่าอ้าวแล้วถามเขาไหมว่าทำไมลงไปลึกถึงขนาดนั้นแม่ชีก็บอกว่าเขาบอกว่าฆ่าวัวฆ่าควายวันละ สามถึงห้า ตัวเนี่ยประกอบอาชีพหลวงปู่ท่านก็ถามต่อว่าแล้วถามเขาไหมว่าคนนั้นเนี่ยเขาชื่ออะไรอย่าลืมนะว่าหลวงจบเนี่ยมากราบหลวงปู่นะไม่ได้บอกเลยนะว่าพ่อชื่ออะไรทำอาชีพอะไรไม่ได้บอกเลยบอกแค่ว่าพ่อตายไปยี่สิบกว่าปีแล้วให้หลวงปู่ช่วยดูแม่ชีก็บอกว่าคนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาชื่อโตลูโอ้โหพอได้ยินชื่อนี้เท่านั้นเองหลวงจบร้องไห้เลยนะคลานเข้ามากราบที่ตักของหลวงปู่แล้วก็นับถือศรัทธาท่านมาตลอดถึงขั้นเปลี่ยนนะศาสนาเลยเนี่ยหันกลับมานับถือศาสนาพุทธนี่คือเรื่องราวของหลวงจบกระบวนยุทธพ่อตาของจอมพลถนอมกิตติขจรหลวงปู่สดเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่บุคคลในโลกที่พิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรมนรกสวรรค์ได้ตามพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกก็คืออักษรแต่จะหาคนที่บรรลุธรรมและพิสูจน์คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบบนี้ได้ในโลกนี้ยากมากๆแล้วท่านพูดไว้ชัดเลยนะว่านรกสวรรค์เนี่ยมีจริงท่านไปมาแล้ว
ไปนรก สี่ร้อยห้าสิบหก ขุมไปตรวจนรกดูได้ตลอด เมื่อไปถึงสัตว์นรกแล้วหรือจับมือจับแขนของสัตว์นรกนั้นไต่ถามก็ได้
เพราะฉะนั้นหลวงปู่สดถือเป็นพระรูปหนึ่งที่ชาวพุทธทั้งโลกเนี่ยควรจะต้องมารู้จักท่าน มีความสำคัญตรงที่ว่าท่านเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นพระที่บรรลุธรรมได้ตามที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านได้บรรลุ และก็สามารถพิสูจน์คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีในพระไตรปิฎก ไม่ว่าจะเป็นนรก สวรรค์ กฎแห่งกรรม การระลึกชาติ ในโลกนี้จะมีสักกี่คนที่พิสูจน์เรื่องนรกสวรรค์ กฎแห่งกรรมได้ชัดเจนแบบหลวงปู่สดจันทสโร และก็มีหลักฐานยืนยันชัดเจน ถึงการที่ท่านสามารถทำได้ และท่านยังได้สั่งสอนลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสเนี่ยให้เข้าถึงธรรม จนสามารถพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องนรกสวรรค์กฎแห่งกรรม ตามท่านได้ เพราะฉะนั้นหาได้ยากมากๆ ที่จะมีพระผู้บรรลุธรรม และมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ชัดเจน สถานที่ที่หลวงปู่สดท่านบรรลุธรรมก็คือวัดโบสถ์บนบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ เมื่อหนึ่งร้อยห้าปีที่แล้ว ย้อนเวลากลับไปในวันนั้น ท่านได้ตั้งใจสละชีวิต โดยที่ท่านเนี่ยคิดว่า เราบวชปฏิบัติธรรมมาเนี่ยสิบสองปีแล้ว ไม่เคยหยุดปฏิบัติธรรมเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ธรรมะของจริงของแท้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ เรายังเข้าไม่ถึง วันนี้แหละเราจะเอาจริงเสียที เมื่อคิดได้ดังนั้น ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ณ วัดโบสถ์บน จังหวัดนนทบุรี ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า
ถ้านั่งลงไปครั้งนี้ ยังไม่เห็นธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงเห็น จะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่จนตลอดชีวิต
จะหาพระที่บวชตลอดชีวิต คือสละชีวิตทางโลก แล้วมาบวช แล้วก็มาสละชีวิตตัวเองอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะเข้าถึงธรรมะที่แท้จริง ในโลกนี้ไม่รู้จะไปหาได้ที่ไหนแล้ว และในคืนนั้น จิตของท่านได้รวมหยุดนิ่ง อยู่ในศูนย์กลางกายภายในตัวท่าน ทำให้ท่านได้เข้าถึงธรรมะที่แท้จริง แบบเดียวกับที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตุทุกพระองค์ได้บรรลุ หลวงปู่สดจึงเป็นบุคคลที่ยืนยันคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลหนึ่งที่ชัดเจนที่สุด ท่านได้ยืนยันหลายสิ่งหลายอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอน เรื่องตายแล้วไม่สูญ กฎแห่งกรรม บุญบาปนรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่นิทาน คือถ้าไม่มีบุคคลอย่างท่านเข้าถึงจริง และมายืนยัน จะมีสักกี่คนที่เชื่อเฉพาะข้อความในพระไตรปิฎก คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สุดท้ายก็จะกลายเป็นแค่นิทาน แล้วคนที่จะปฏิบัติจนบรรลุธรรมได้จริงๆ ก็อาจจะสูญหายหมดไปแล้ว หลวงปู่สดจึงเป็นบุคคลที่บรรลุธรรมได้จริงๆ เปรียบเสมือนบุคคลที่เป็นแสงสว่างที่สุดของโลกใบนี้ เพราะอะไรก็ไม่เท่ากับการที่ได้เข้าถึงของจริง ได้บรรลุธรรมจริงๆ ไม่มีอะไรทำให้ศาสนาพุทธตั้งมั่นในผืนแผ่นดิน และก็ในโลกใบนี้ เท่ากับการที่มีบุคคลที่ได้เข้าถึงธรรมะ ได้บรรลุธรรมจริงๆ ไม่มีอีกแล้ว เพราะพอเข้าถึงก็สามารถสอนคนอื่นให้เข้าถึงได้อีก เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้า ขนาดต่อให้เกิดไปเจอพระพุทธเจ้าด้วยตัวเอง ท่านก็บอกว่าไม่ต้องเชื่อ เพราะคำพูดนั้นเนี่ยออกจากพระโอษฐ์ของท่าน ออกจากปากของท่านก็ยังไม่ต้องเชื่อ แต่ให้เชื่อเพราะได้ลงมือพิสูจน์ด้วยตัวเองเท่านั้น หลวงปู่สดจึงเป็นบุคคลที่ลงมือพิสูจน์คำสอน และพิสูจน์ได้สำเร็จบรรลุธรรมได้จริง ไม่มีอะไรที่จะยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว ในคำสอนของพระพุทธเจ้า สิ่งที่หลวงปู่สดท่านได้บรรลุท่านเรียกว่าธรรมกาย ธรรมกายจึงหมายถึงการบรรลุธรรมที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าและพระอรหันตุทุกพระองค์ มีหลักฐานปรากฏในพระไตรปิฎกว่า ดูก่อนวาเสฏฐะ คำว่าธรรมกายนี้เป็นชื่อของตถาคตแล พูดง่ายๆว่าธรรมกายเป็นคำที่สูงส่งมากๆ ธรรมกายจึงหมายถึงคำที่ใช้เรียกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์รวมเรียกว่าอะไร เรียกว่าธรรมกาย เพราะธรรมกายคือตัวตนของพระพุทธเจ้า คือการบรรลุธรรมที่แท้จริง จึงเรียกว่าธรรมกาย นี่คือเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สดวัดปากน้ำที่เกิดขึ้นจริงกับคนในยุคปัจจุบันจริงๆ หลวงปู่สดคือผู้ที่ค้นพบคำสอนดั้งเดิมที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์เนี่ยสอนอะไร ดีที่สุดคือบุคคลนั้นต้องบรรลุธรรมเอง หลวงปู่สดคือคนที่มีเรื่องราวและหลักฐานการบรรลุธรรมที่ชัดเจนที่สุดรูปหนึ่งเลยในประเทศไทยหรือในโลกใบนี้ก็ตาม ท่านจึงเป็นหลักฐานและเป็นพยานในคำสอนดั้งเดิมที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ที่พิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกได้อย่างแท้จริงคนหนึ่งเลย ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนที่มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเป็นพันๆปีเนี่ยมันคือเรื่องจริง มันเป็นจริงตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้เลย คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรจะประเสริฐยิ่งไปกว่าการพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองไม่มีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นทุกเรื่องต้องนำไปปฏิบัติและพิสูจน์ด้วยตัวเอง พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดในอปริหานิยธรรมเจ็ด ถ้าทำได้ศาสนาพุทธจะไม่มีวันล่มสลายจากประเทศนั้นเลย เพราะฉะนั้นการที่ชาวพุทธทั้งประเทศทั้งโลกมาสวดธรรมจักรพร้อมกันตอนสองทุ่ม ถ้าทำได้อย่างนี้ศาสนาพุทธจะไม่มีวันหายไปจากโลกนี้เลย ไม่มีวันหายจากผืนแผ่นดินนั้นได้เลย หลวงพี่เชื่อว่าการเผยแผ่ธรรมะที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่การพูดอย่างเดียว แต่เป็นการลงมือทำให้ดู เพื่อเป็นต้นบุญต้นแบบให้คนอื่นได้เห็น เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดี ซึ่งมีค่ามากกว่าคำเป็นล้านคำ ดังนั้นหลวงพี่จึงอยากชวนโยมพี่ทุกท่าน มาสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยกันในทุกๆวัน เวลาสองทุ่มตรง เพิ่มเพื่อนในไลน์ที่ลิงก์ด้านบนวิดีโอนี้ เพื่อรับการแจ้งเตือนสวดมนต์นั่งสมาธิ